สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับ ย่างเข้าวันที่ สามสิบ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็จะหมดเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็บางทีก็ยังไม่อยากจะเชื่อนะครับ ตื่นขึ้นมาก็ยังมองว่าโอ้โห นี่ประเทศไทยเราหรือนี่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ปรากฏการณ์หลายเรื่องที่มันไม่ควรจะเป็นไปได้ นะครับ อย่างกรณีของ เอ่อน้องชายนะครับ ที่เป็นนิสิตจุฬาชั้นปีที่สอง จะต้องนะขายแซนด์วิชเพื่อหาเงินไปรักษาแม่ที่มีอาการป่วยเป็นโรคมะเร็ง เด็กคนนี้นะครับ ปรากฏว่า ชื่อนะครับน้องอินทัชสัตยานุรักษ์นะครับนามสกุลไม่ธรรมดานะครับหรือน้องเอกเนี่ย ปรากฏว่า นะครับ Life on Campus ก็ได้นำเสนอ ข่าวไปแล้วก็มหาลัยปรากฏบอกมาอยากไม่อยากให้นะปรากฏในข่าวเพราะจะเสียชื่อ สถาบันนะครับโอ้โหนี่นี่ระดับ อธิการบดีระดับผู้นำระดับสูงของสถานศึกษามีความคิดอย่างนี้นะ ไม่ใหญ่ต้องคิดกันว่านี่เป็นครูบาอาจารย์ นะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงความป่วยของสังคมอย่างหนักเลยนะครับ สังคมที่เป็นสังคมศักดินานะครับสังคมที่ นะสอนให้คนนั้นดูถูกคนสอนคนให้ดูกันเรื่องหน้าเรื่องตาดูกันเรื่องนะ วิถีทางการใช้ชีวิตต้องดูดีเลิศหรูต้องนะครับให้เข้ากับ สถานะของตัวเองนะครับ ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยระดับที่เป็นชื่อของเจ้าเนี่ยจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะครับไม่ใช่มหาวิทยาลัยเพื่อประชาชนนะ เพราะนั้นจะต้องไม่มีลูก คนยากคนจนไปอยู่คนที่ไปอยู่ต้องทำตัวให้ดูดีจะมาเป็นคนยากคนจนแบมือขอไม่แบมือขอเงินคนอื่นหรือว่าขายของหรือว่านะมีชีวิตที่ลำบากไม่ได้เสียภาพลักษณ์หมด มันจะไปกันถึงไหนครับ นะครับคือ ถ้าเป็นมหาลัยอื่นเนี่ยเขาจะต้องภูมิใจแล้วก็จะต้อง นะครับให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะเด็กอย่างนี้ Harvard Yale Princeton มหาลัยระดับท็อปเนี่ยเขาให้รางวัลกับเด็กซึ่งมีความกตัญญู แล้วมีจิตใจสู้ชีวิต นะครับแล้วแม้ว่าจะเจอนะสภาพแวดล้อมที่มันกดดันอย่างไรนั้น นะครับยังต่อสู้ นะครับแล้วก็ยังหวังดีใฝ่ดี จนกระทั่งมีความสามารถระดับที่เขาจะสามารถให้เข้าไปเรียนร่วมกับคนที่เก่งระดับท็อปของประเทศได้ แต่นี่นะครับมันประเทศไทย อีเดียตครับไอ้พวกนี้นะครับ ไอ้พวก นะอยู่ในสังคมอันเลิศหรูเขาใส่ปลอกคอให้มาเป็นมหาวิทยาลัยที่เจ้าตั้งขึ้น ก็เลยคิดว่าลูกชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเข้ามาจะทำให้เขาแปดเปื้อนนะครับตลกมากๆแล้วไอ้เรื่องตลกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นหัวสาระสำคัญในวันนี้เลยนะครับ เป็นเรื่อง ทางการเมืองนะครับแม้ที่จริงมีหลายเรื่องนะครับทางการเมืองอันนี้เป็นรูป น้องชายที่นะมหาลัยธรรมศาสตร์ แหมคนที่อยู่ข้างหลังเห็นไหมครับใส่เสื้อฮาร์วาร์ดนะครับผู้เข้าใจอะไรขนาดนั้นนะฝันใฝ่ต้องเป็นมหาลัยระดับสูงซึ่งวันนี้ก็โดนนะครับ นะก็รู้กันว่าไอ้พวก เชิดชูเจ้าทั้งหลายพยายามจะไปยึดหัวหาดมหาลัยระดับโลกเพื่อเชิดชูพระเกียรติและเพื่อให้คนในสังคมเข้าใจชนชั้นสูงยอมรับการรัฐประหารนะ เนี่ย ภาพนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็ข่าวเรื่องนะนี่แหละครับ นักโทษนะครับที่เข้าไปอยู่ในคุกแล้วก็ปรากฏว่าเสียชีวิตนะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องด้วยนะครับ ไปยิงนะนักการเมืองประชาธิปัตย์ นะครับ ก็ อันนี้ก็คงจะต้องสืบสวนกันต่อไปแต่เห็นว่านะครับอ้างว่า ท่านนี้นะครับเป็น นักโทษเสื้อแดงแล้วก็มีอาการหืดหอบแล้วก็เสียชีวิตแต่ปรากฏว่าไปพบ มีอาการเลือดคั่งในช่องท้องนะครับมีอาการหลายอย่างนะครับมีการช้ำบวมตามร่างกาย นะครับก็มีการวิเคราะห์กันได้ต่างๆนานานะครับเป็นเรื่องน่าเศร้ามากสำหรับสังคมไทยเรานะครับ ซึ่งถ้าจะมองแล้วถามว่ากรณีอย่างนี้เนี่ย ทหารไปแล้วก็เอาไปซ้อมเพื่อจะรีดความจริงหรือเปล่า หรือว่าถ้าตำรวจ กรมราชทัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง นะครับ เข้าไปแล้วนะครับรับคำสั่งจากทหารแล้วก็ไปช่วยกันสอบสวน นะครับหรือว่ารับคำสั่งมาบอกว่าไอ้นี่ต้องกำจัดมันนะครับแล้วก็ให้นักโทษ ร่วมกำจัดหรือกำจัดกันเอง นะครับ หรือว่าจะเป็นความแค้นของนะบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับก็สั่งการให้มาจัดการกันใน นะในทัณฑสถาน ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะความจริงจะเป็นอย่างไรต้องสืบค้นมาให้เจอนะครับ ต้องสืบค้นมาให้เจอและผู้ที่เกี่ยวข้องแต่วันนี้จะไปหวังอะไรแล้วครับในเมื่อทหารซึ่งเป็นคนที่ถือว่าเป็น หนึ่งในผู้ต้องสงสัยกับการฆาตกรรมครั้งนี้ก็เป็นผู้ถืออำนาจเองทั้งหมด นะครับแล้วก็เป้าหมายถ้าเป็นกลุ่มอื่นที่จะสั่งให้จัดการกับคนเสื้อแดงทหารก็เป็นแค่คนรับคำสั่งเข้ามา เพราะนั้นเนี่ยนะครับตำรวจเองวันนี้ก็อ่อนปวกเปียกเราก็คงจะหวังอะไรกันมากไม่ได้นะครับ กรณีของกระบวนการยุติธรรมซึ่งมันเละเทะทุกวันนี้ ผมก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับ นักการเมืองนะครับในช่วงหลังเนี่ยจะมีโอกาสได้พูดคุย หลังไมค์กับหลายท่านนะครับ แล้วก็ ก็จะได้ข้อคิดนะทางการเมืองนะครับได้เรียนรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงบางอย่าง ก็เลยเป็นที่มาของหัวข้อวันนี้นะครับนี่คุยเกินมาหกนาทีพอดีเข้าหัวข้อสักทีนะครับ นี่ตลกมากครับ <laughs> คือผมฟังท่านทางสกายป์นะครับ แล้วท่านบอกว่าเนี่ยยกฟ้องอีกแล้วไอ้เหี้ย <laughs> นะครับ ยกฟ้องอีกแล้วไอ้เหี้ยนะ ท่านก็นะ กรุณาให้ข้อมูลนะครับ เรื่องกรณีการยกฟ้อง คดีของนายสุเทพและนายอภิสิทธิ์ โดยที่ศาลอาญาบอกว่าไม่มีอำนาจในการพิจารณาเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ นะในฐานะเป็น เจ้าหน้าที่การเมืองนะครับ ข้าราชการการเมืองแล้วก็ทำให้มีผลเสียหายเพราะนั้นก็ต้องไปที่ศาลคดีอาญาว่าด้วยความผิดของการกระทำความผิดของนักการเมือง แล้วก็เลยยกฟ้องไปแต่ว่าไอ้เรื่องการยกฟ้องเนี่ยพี่น้องต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยว่าในประเทศไทยนั้น มีการยกฟ้องอย่างไม่น่าเชื่อให้กับกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคน รักเจ้า เครือข่ายของ กลุ่มคนที่เป็นทหารเป็น ผู้ที่รับใช้ใกล้ชิดกับทหารหรือว่าเป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดกับทางฝั่งนายกเปรมอดีตนะครับรัฐมนตรีตอนนี้ก็เป็นองคมนตรีเปรมติณสูลานนท์แล้วก็ขบวนการพิทักษ์เจ้าขบวนการล้มประชาธิปไตยทั้งสิ้นนะครับ ให้ดูนะครับโดยเฉพาะยิ่งพรรคประชาธิปัตย์ นะครับเกี่ยวข้องกับทางนี้แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ประชาธิปัตย์แค่นั้นมีพวกทหารด้วย ไล่ไปนะครับพี่น้องผมจะอ่านให้ฟังนะพี่น้องคงจะนึกออกว่าเป็นใครนะครับ ยกฟ้องหมดเลยหรือตลกไปหรือเปล่าอันนี้ท่านให้เกียรตินะครับกรุณาส่งมาทางทางไลน์นะครับ ผมก็เลยจะขออนุญาตนำเสนอดังนี้นะครับ หนึ่งสั่งสลายการชุมนุม ยกฟ้องก็คือของอภิสิทธิ์นะครับ สองสั่งฆ่าคนตายหนึ่งศพ อืม นี่เป็นกรณีไหนนะครับเกี่ยวกับประชาธิปัตย์นะครับ ยกฟ้องนะครับหนีทหาร <laughs> ยกฟ้องพี่น้องจำได้ทุจริต จี ที สองพัน นะครับอันนี้ก็คนที่เอามาขายนั้นอยู่ที่อังกฤษโดนข้อหานะครับ หลอกลวงประชาชนหลอกลวงชาวโลกนะครับติดคุกแต่ที่ประเทศไทยยกฟ้องนะครับ โกงโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งนะครับ ยกฟ้องนะครับโกงชุมชนพอเพียงโกงชาวบ้านตาดำๆยกฟ้อง โกงโครงการไทยเข้มแข็ง มหากาพย์แบ่งเค้กพรรคร่วม ยกฟ้องนะครับนี่ไปเจอเงินเต็มกระสอบนะครับนั่นนะครับอยู่ที่บ้านของอดีตนะครับนักการเมืองท่านหนึ่ง ทุจริตคุรุภัณฑ์อาชีวศึกษา เอส พี สอง ยกฟ้อง ทุจริตคุรุภัณฑ์สาธารณสุขล็อกสเปค ยกฟ้อง บุกรุกป่าสงวนเขาแพง ยกฟ้อง ทุจริตปืนเล็กยาวหรือปืนทราโวยกฟ้อง ทุจริตรถหุ้มเกราะยูเครนเอารถถังสมัยสงครามโลกมาขายนะ ยกฟ้อง ทุจริตประกันราคาข้าวอุ้มนายทุนนั่นสมัย อภิสิทธิ์นะครับ ยกฟ้อง ทุจริตแฟลตตำรวจแฟลตตำรวจ ยกฟ้อง โยกย้ายข้าราชการไม่เป็นธรรม คือกรณีของจ่าเพียรนะครับ ซึ่งเสียชีวิตไปนะครับหลังจากที่ขอย้ายแล้วไม่ได้ย้ายเนี่ยนะครับก็ยกฟ้องอีกนะครับ ทุจริตสั่งซื้อเครื่องบินการบินไทย ยกฟ้อง คดีปรสแปดแสนล้านที่ประเทศชาติเสียหายไป ยกฟ้องแหมพี่น้องที่ฟังอยู่นี่ผมอ่านปุ๊บพี่น้องต้องนะตะโกนร่วมกันนะครับยกฟ้องนะครับ <laughs> นี่ ทุจริตโครงการเงินกู้มิยาซาวะ ยกฟ้อง ทุจริตคอมโรงเรียน ยกฟ้อง เช็คช่วยชาติซื้อเสียงล่วงหน้า มีคนไปนะไปฟ้องปรากฏว่าศาลบอกว่า เฮ้ถูกต้องยกฟ้องนะครับทุจริตปลากระป๋องชาวดอยไม่มีโรงงานหนอนเพียบนะครับยกฟ้อง โครงการนมโรงเรียนสำหรับเด็กนักเรียนเนี่ยมันเน่านะครับโครงการนมเน่ายกฟ้อง โครงการนะที่ข้าวบูดนะครับข้าวไปอยู่ในถุงยังชีพแต่ว่ามันบูดนะครับมันจะให้ยังชีพหรือว่าจะ <laughs> ให้เสียชีพกันแน่โครงการนี้ก็ยกฟ้องอีกนะครับ โครงการรถเมล์นะครับรถเมล์ ยกฟ้องอีกนะครับนี่ทุจริตหลายเรื่องครับทุจริตเรือดับเพลิงโดยนายอภิรักษ์นะครับแถมต้องเสียค่าเช่าที่จอดอีกหลายล้านจนคดียังก็ยังไม่สิ้นสุด เสียเงินไปเรื่อยๆครับปรากฏว่า ยกฟ้อง คดีทุจริตรถดับเพลิงโดยนายอภิรักษ์นี่แหละนะครับยกฟ้องอีก ทุจริตสนามฟุตซอลหนองจอกตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยกฟ้อง ทุจริตโครงการโฮปเวลนะเหลือรากร่องรอยประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับเจ๊ปูสั่งทบทิ้งไปแล้วนะครับเอายกฟ้องอีก ทุจริตประชาสัมพันธ์ ไอ้เตี้ยหนองใน ยกฟ้อง ทุจริตจัดซื้อรถพยาบาล นะครับรถกระบะหกแสนนั่งซื้อคันละล้าน <laughs> ยกฟ้อง ทุจริตรถไฟสายสีม่วงเพิ่มงบไปอีกหลายหมื่นล้าน ยกฟ้อง ทุจริตหัวรถจักรหัวรถไฟล็อกสเปคเอื้อพวกพ้อง ยกฟ้อง ทุจริตถนนปลอดฝุ่นหลายหมื่นล้านบาทจนปลัดทรัพย์ ปลัดทรัพย์ล้อมนะครับเเราคงรู้ข่าวกันรวยอื้อเลย คดีเป็นไงครับ ยกฟ้อง ทุจริตงบภัยพิบัติฉุกเฉิน สมัยประชาธิปัตย์ครับ ยกฟ้อง ทุจริตสอบเข้าโรงเรียนนายอำเภอแกล้งทำข้อสอบรั่ว ยกฟ้อง ซื้อขายตำแหน่งตำรวจจ่ายกันเป็นโลนะครับโลละล้าน <laughs> ยกฟ้อง ยกเข่งฟ้อง ก็เลยถูกยกฟ้องทั้งเข่งนะครับ ซื้อขายตำแหน่งผู้ว่า ยกฟ้อง จ้างฝรั่งคิดนโยบายช่างไข่เจ็ดสิบล้าน มีคนไปฟ้อง ก็ยกฟ้อง เอาเงินมาร้องเพลงชาตินะครับ แสดงความรักชาติแสดงความปรองดองกันจังหวัดละล้าน ยกฟ้องนะรวมถึงเสาธงที่แพงแสนแพงด้วยนะครับ ทุจริตข้าวโพด ยกฟ้อง รัฐมนตรีต่างประเทศด่าผู้นำประเทศเขมรว่าคุยบ้าบ้าบอๆนะครับ ยกฟ้องอันนี้ประชาธิปัตย์ทั้งนั้นนะครับเปลี่ยนสนามการค้าเป็นสนามรบ <laughs> กรณีนะครับทำประเทศชาติเสียหายนะครับยกฟ้อง ทุจริตเรือเหาะสามร้อยเจ็ดสิบล้าน ยกฟ้อง จ้างพรรคเล็กลงเลือกตั้ง ยกฟ้องเพราะพรรคมันชื่อพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคของเจ้าว่างั้นนะครับทุจริตกล้อง ซี ซี ที วี เอาเป็นกล้องดัมมี่ในกทมนะครับยกฟ้อง ขึ้นค่าทางด่วนเอาใจนักลงทุน ยกฟ้อง คือทางเราเนี่ยจริงๆถ้าจะว่าไปแล้วไม่มีการฟ้องนี่ฟ้องเหมือนกันเป็นลูกช่างฟ้องเหมือนกันนะครับแต่ฟ้องไปเนี่ยมันยกฟ้องหมดครับ ทุจริตสต็อกปาล์มน้ำมันนี่ประชาธิปัตย์ตัวดีเลยนะครับสุเทพตัวเอเลยยกฟ้องครับนะครับเอานี่คนเขียนบอกว่ากูไปต่อแถวซื้อกูยังแค้นไม่หาย <laughs> เป็นนายกแต่มีสองสัญชาติ ยกฟ้องเอากษัตริย์ยังมีสองสัญชาติเลยนะครับอ่าอุโมงค์ดัมมี่กทมยกฟ้องอีกแล้วนะครับทุจริตชุมชนพอเพียง ไม่ต้องตอบนะครับยกฟ้องอีกแล้วนะครับนะครับ เอส เอ็ม เอส นายอภิสิทธิ์นะครับใช้ภาษีประชาชนนะครับปรากฏว่ายกฟ้องครับเนี่ยครับแล้วต่อไปนะครับทุจริตแบบเรียนป สามฮะโอ้ทุจริตคอมพิวเตอร์ของกระทรวงมหาดไทยด้วยยกฟ้องนะครับทุจริตแบบเรียนป สามยกฟ้องมันนี่มันพฤติกรรมประชาธิปัตย์ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยทุจริตเสาธงโรงพยาบาลโคตรแพงยกฟ้องคณะรัฐมนตรีอนุมัติแดกด่วนกู้เงินหกแสนล้านก่อนยุบสภานี่ประชาธิปัตย์ครับอภิสิทธิ์เลยยกฟ้องครับแล้ววันนี้เป็นไงครับท่านประยุทธ์ขึ้นมานี่จะทำลายสถิติหรือเปล่าเพราะว่าเข้ามาวันแรกนี่ก็เป็นหลักแสนล้านแล้วนะครับเอา <coughs> ทุจริตโครงการต้นกล้าอาชีพนะครับ หกพันเก้าร้อย ล้านโครงการต้องล่มกลางคัน ยกฟ้องครับพรกฉุกเฉินปีห้าสามแจ้งกำลังเกินจริงใช้งบไปกว่า ห้าพัน ล้านนะปรากฏว่ายกฟ้องครับทุจริตตัดล็อกสเปคนะครับ แล้วก็รถบรรทุกทหารสาม สามตันนะ สามพัน กว่าล้าน ยกฟ้อง นะครับ ใครใหญ่นะครับทหารประชาธิปัตย์แล้วพวกนี้รับใช้ใคร นะครับแล้วตุลาการไปอยู่ในคำบงการของใครพี่น้องเราเคยพูดกันไปแล้วนะครับ อ้าว ทุจริต ประมูลสินค้าเกษตรมันสำปะหลังไม่โปร่งใส ยกฟ้องอีก นะครับ ซื้อเครื่องบินการบินไทยไม่มีเก้าอี้ <laughs> เอา ยกฟ้องเอานะครับวันนี้เครื่องการบินไทยมันจะล่มแล้วครับ จะล่มสลายนะครับ เรียกว่าจะแบงก์รับแล้วนะครับ เครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์หายห้าเครื่อง มีคนไปฟ้อง ยกฟ้อง แท็กซี่ป้ายดำเป็นเรื่องของอิทธิพลเถื่อนนะครับ มีการไปฟ้องร้องปรากฏว่า ย้องฟกอีกแล้วนะครับ มาเฟียจอดรถสนามบินเกี่ยวโยงกับพรรคประชาธิปัตย์มีคนไปฟ้อง แล้วศาลก็บอกว่า <laughs> นี่ผมไม่ต้องอ่านแล้วนะครับ เอากรณีเกี่ยวกับ กรุงเทพธนาคมนะครับ ปฏิบัติการทางการเงินนะครับไม่ โปร่งใสไม่ถูกต้องนะครับมีคนไปฟ้อง ยกฟ้อง ที่จอดรถแท็กซี่อัจฉริยะนะครับมีคนไปฟ้องนะครับ ว่ามีการทุจริตเกี่ยวข้องศาลยกฟ้อง ป้ายโฆษณาอัจฉริยะนะครับ ซึ่งก็มีคนไปฟ้องอีกว่าไม่นะไม่โปร่งใสนะครับใช้เงินไม่ชอบ นะครับ ก็ปรากฏว่ายกฟ้องโอ้ผมอ่านจนเมื่อยคอนะครับหกสิบหกคดีนะครับที่ยกขึ้นมาเนี่ยแล้วส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับประชาธิปัตย์และก็ทหารทั้งสิ้น นะครับแล้วก็มีองคมนตรีหรืออดีตผู้ที่ร่วมก่อการรัฐประหารทั้งสิ้นเป็นก๊กเป็นแก๊งเดียวกันครับ แม้นี่เรียกว่าเป็นแก๊งยกฟ้องเลยดีไหมนะครับ แต่ผมก็เลยยังนึกถึงคำของท่าน นักการเมืองที่ท่านนะครับได้คุยสายกับผมบอกว่า นะยกฟ้องอีกแล้วไอ้เหี้ยนะครับ <laughs> ชัดเจนนะครับตอนแรกนึกว่าด่าผม <laughs> นะครับ อ๋อที่แท้มันด่าเหี้ยที่ได้รับ ผลประโยชน์หรือว่านะฮะได้มีส่วนร่วมในการ ยกฟ้องนะครับ แหม ประเทศไทยวันนี้นะครับ มันนะวัฒนธรรมการยกฟ้องวัฒนธรรมการให้คนผิดพ้นโทษนะครับถ้าเป็นคนที่รับใช้ใกล้ชิด กับกลุ่มคนที่ยึดอำนาจพี่น้องประชาชนไป ในยุคที่ทหารเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะครับเพื่อพระราชา นะครับ ก็คงจะหวังความยุติธรรมยากนะครับผมก็ได้บอกไปว่าเอาละวันนี้เราเนี่ย นะครับ ต้องสรุปบทเรียนให้ได้ว่าไอ้คนกลุ่มนี้มันเข้ามาเนี่ยหรือการคงอยู่ของมันแม้กระทั่งภาวะปกติเนี่ยนะครับ คดีที่มันเสียหายมันคดโกงบ้านเมืองเนี่ยมันบอกว่าทักษิณกินบ้านกินเมืองเนี่ยนะกินเมืองเนี่ยทุจริตคอร์รัปชันพี่น้องลองไล่ดูพฤติกรรมของพรรคประชาธิปัตย์ทหารและคนที่เกี่ยวข้องกับทางรั้วทางวังครับ เสียไปเท่าไหร่พี่น้องเงินจำนวนเท่าไหร่นะ เนี่ย สันดานของนักการเมืองทหารแล้วก็กลุ่มผู้ ที่มีเส้นใหญ่ในประเทศไทยเนี่ย มันทำผิดแล้วนะครับพอจะมีการฟ้องร้องมันก็ ให้คนของมัน ย้องฟกยกฟ้องนะครับ โอ้ยวัฒนธรรมยกฟ้องเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นเสมอถ้ายังเป็นระบอบเผด็จการอยู่แต่ถ้าเป็นประชาธิปไตยมีการ ตรวจสอบกันมีการคานอำนาจกันอย่างโปร่งใสเมื่อไหร่ นะครับ การยกฟ้อง ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างชุ่ยๆอย่างหน้าด้านๆนะครับอย่างนี้อีก นะครับก็ขอบคุณท่านที่ส่งข้อมูลมานะครับ แล้วก็ เนื้อหาสาระนี้ก็ <coughs> ถ้าเป็นประโยชน์พี่น้องกระจายส่งต่อไปยังพี่น้องนะท่านอื่นๆด้วยนะครับอยู่ภายใต้เผด็จการ แล้วก็ มีนักการเมืองนายทหารแล้วก็ บุคคลที่อยู่ในอำนาจระดับสูง ที่สามารถจะนะได้รับการประกันว่าถ้ามีการฟ้องร้องตัวเองผิด ก็จะถูกยกฟ้องนั้นเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ควรจะส่งต่อสืบทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ยึดอำนาจมาเป็นของประชาชนซะ แล้วก็สร้างประชาธิปไตยกันให้มันสมบูรณ์นะครับขอบคุณที่พี่น้องติดตามนะครับแล้วเราจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ